อ่ะเบื้องต้นคือเขาเคย รบในสงครามที่อินโดมาครับ อินโดนีเซียไหม
อินโดนันโด แก้วตำไหม
ตอนนี้ผันตัวมาเป็นบริการแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ฟังชีวประวัติของเขาเดี๋ยวให้เขาเล่าเองแล้วกัน ร้อยศพอย่างต่ำ
เรื่องราวตอนนั้นเนี่ยผมตอนเป็นวัยรุ่นเมียเพิ่งทิ้งใหม่ๆอกหักไม่รู้ชีวิตจะไปทำอะไร เขารับสมัครทหาร ผมก็เลยลองไปสมัครดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ต่อมาก็เขาดันรับผมตอนนั้นผม ร่างกายก็กระหล่องกระแหล่งไม่ได้แข็งแรงอะไรหรอก
อ่าแล้วทำไงอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่แข็งแรงใช้เส้นครับใช้เส้น
อ่าโอเคใช้เส้น
ต้มมาม่าให้เขากินฮะ
อ่าเส้นมาม่า
อ่าใช่ครับต้มให้เขากิน ผู้พันติดครับผู้พันติด
มาม่ารสอะไร
มาม่ารสหมูสับ
โอเค
หมูสับจระเข้
เดี๋ยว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 
เอากลับมาที่เรื่องเดิมดีกว่าครับว่าไปต่อยังไง แล้วผมก็ได้ไปเป็นทหารฝึกหัดอยู่ที่ อินโดจีนตอนสมัยนั้น โอ้มันรบกันโหดมาก มันฆ่ากันเป็นว่าเล่น ผมดูแล้วหดหูใจในช่วงแรกๆต่อมาผมก็เลย ไม่รู้จะทำไงมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยต้องสู้มันต่อไป
มือข้างซ้ายของศัตรูเขาถืออาวุธอะไร
ถือมีด
กี่เล่ม
พันกว่าเล่มครับ
ถือมีดพันเล่ม
ใช่จ้า
แล้วมึงทำไง
ผมวิ่งเข้าใส่
วิ่งเข้าใส่เพื่อจู่โจม
วิ่งเข้าใส่ไปสู้ด้วยเต็มๆมันเอามีดทั้งพันเล่มแทงในตัวผม
โดนมีดพันเล่มแทง ไม่ไม่เป็นไร
แทง ตาย อ๋อรอดได้ครับรอดมาได้ไม่งั้นผมไม่มาเล่าให้ฟังหรอกรอดมาได้ครับ
เอารอดมาได้ อยากรู้ว่าทำไมถึงรอดมาได้
โอ้ย ไม่อยากบอกไม่บอกดีกว่า ไม่บอกหรอก
บอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย
ไม่บอกไม่อยากบอกไปหาดูเอาใน Google มันออกข่าวอยู่นะ
บอกหน่อยบอกหน่อย
อ่ะอ่ะเอาบอกแล้วกัน
อ่ะ
ผมมีของดีของคุณปู่ผม ที่ตกทอดมา
เออ ปู่เป็นนายพรานหรือเปล่า
เป็นเป็นเป็นนายนายก นายพรานครับนายพรานชอบล่าสัตว์
อ่า
แกชอบล่าสัตว์มันก็ชอบเข้าป่า แล้วก็ ผ่านมาเรื่อยๆจนถึงรุ่นพ่อผม พ่อผมก็ใช้เจ้าสิ่งนี้นี่แหละในการดำรงชีวิตในการเลี้ยงดูชีวิต
อันอันนี้คือสิ่งที่ทำให้รอดมาได้
ของผม ไม่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเหลือเกิน
ให้บอกเลยใช่ไหมบอกเลยเหรอ
บอกได้ไหม
มันคือ เขี้ยว ของเสือ ที่ไปตายในท้องไดโนเสาร์ ที่ต่อสู้กับก็อดซิลล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวให้ให้ให้มันเล่ากันเดี๋ยวเออ อ่ะมึงเล่าไป
ใช่ครับที่ต่อสู้กับก็อดซิลล่า แล้วปู่ผมก็ไปล่ามันมาตอนเข้าป่าตอนนั้นไอ้ก็อดซิลล่าตัวนั้นนะครับ ตัวโคตรใหญ่ ปู่ผมตัวเล็กนิดเดียว
แต่ปู่ไม่กลัว
ไม่กลัวครับวิ่งเข้าใส่เลยไอ้ก็อดซิลล่าตัวนั้น
แสดงว่าปู่มีของดี
ก็พอตัว
อยากรู้มากเมื่อกี้อยากรู้นานแล้ว
อ่าผมพามาเยอะละ
อ่ะเอาของจริงดีกว่า
ของจริง มันคือ
คืออะไร
มันคือเขี้ยวเสือครับผมพกเขี้ยวเสือมาด้วย อันนี้เป็นสิ่งตกทอดผม
อยู่อยู่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านไม่ได้เอามา
พ่อเนี่ย มันต้องเล่าว่าอยู่ในเสื้อมองไม่เห็น
อยู่ในเสื้อมองไม่เห็นหรอก
อยู่ที่บ้านไม่เอามาแล้วมึงมึงจะพกทำไมเนี่ย
ลืมครับลืม
โอเคงั้นบูชาแล้วกันเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือ อยู่ในเสื้อ
อยู่ไหนจ๊ะ มองไม่เห็น
อ๋อกูนึกว่าอยู่ที่บ้าน เอาเล่าเล่าตอนที่ไปสงครามอัฟกานิสถานหน่อย
เอ้ย สงครามนั้น มันน่ากลัวนะทุกคนอยากฟังกันเหรอครับ
อยากอยาก
อ๋ออยากฟังอยู่เหรอจ๊ะ ตอนนั้นผมวิ่งไปเหยียบกับระเบิดแล้วเสียขาซ้ายข้างแรกที่อัฟกานิสถาน
เอ้ย
อันนี้ขากระเทียมนั่นนี่ครับ
อันนี้อันนี้คือ อย่าบอกนะว่าขาปลอม
ขาปลอมครับ
เอ้ย แล้วเดินไง ต่อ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 
ตอนนั้นก็
ที่อัฟกานิสถาน
ใช้ อัฟกานิสถานตอนนั้นมึงใส่ขาเทียมใหม่ๆยังไม่ค่อยชินมาก ยังวิ่งแบบเอาลอยแร่อยู่ครับแต่ตอนนั้นก็ต้องไปรบเพราะว่า มันเป็นคำสั่งของหัวหน้านะครับ
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูถามคนดูก่อนว่าเขาฟังรู้เรื่องจริงไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวทุกชิ้นหยุดนะเดี๋ยวให้ให้แม่งเล่าก่อนไป
แล้วก็ต่อไปก็ ไปรบนะครับแล้วก็ ต้องจำใจสู้ก็ถือปืน เอ็ม สิบหก กระบอกหนึ่ง ใช้ยิงเลยครับศัตรูตอนนั้นมาพันกว่าคน ผมก็สู้กับเพื่อนทั้งกองร้อยครับแต่ดันเพื่อนโดน เอฟ สิบหก ถล่มหมดเลยผมเหลือผมคนเดียว ผมก็ทำอะไรไม่ได้จะหนีก็ตายอยู่ดีครับก็ต้องสู้ต่อไป ปืนประทับบ่ากาดยิงไปหมดเลยครับ ตายหมด ผมวิ่งหนีผมรอดไม่ได้โชคดีมากเลยตอนนั้น เพราะมีเขี้ยวเสือคุ้มครองตลอด
เขี้ยวเสือ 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 อยู่ในเสื้อ
มองไม่เห็น
เขี้ยวเสือ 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 อยู่ที่บ้าน
มองไม่เห็น
ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยครับผม นี่คือบริการมือหนึ่งของ